ตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้าวัดอุณหภูมิได้ ลบสี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมินี้จะมีค่าเท่าใดในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ จากสูตร C ส่วนห้า เท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนเก้า แทนค่า C เท่ากับ ลบสี่สิบห้า จะได้ F เท่ากับ ลบสี่สิบเก้า ซึ่งก็คืออุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะ